มาโอเคสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ Dayzxc รอบนึงก็เราบอกกันแบบนี้มีชื่อว่า General Quarter พูดถูกหรือเปล่าช่างแม่งแต่ว่าแมปนี้เป็นแมปแนวที่มึงนั้นจะต้องเป็นทหารเรือไว้แล้วก็ทำการต่อต้านอากาศยานซึ่งจะเป็นแนวสงครามโลกที่2ใช่สมมติก็มึงเป็นฝ่ายสหรัฐแล้วฝ่ายมาโจมตีมึงก็ญี่ปุ่นก็ประมาณนี้แหละนะเกมนี้ไม่มีอะไรมากนะมันเป็นเกมแบบ casual เหมือนเดิมตามงานครับกูไม่มีเกมจะอัดอีกแล้วคือมันไม่มีอะไรจริงๆไว้ก็นั่นแหละนะแต่ก็หาเล่นเกมแนวนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับเพื่อแก้ขัดเนาะโอเคไปเล่นกันเลยนะครับโอเคมาตอนนี้ผมเข้ามาถึงแล้วซึ่งตอนที่ผมเข้ามาถึงเนี่ยมันจะให้เลือกว่าผมจะอยู่เรือไหนไว้ซึ่งผมก็อยู่เรือชื่ออะไรสักอย่างUSS Texas นั่นแหละซึ่งตอนนี้ผมก็เป็นหน่วยต่อต้านอากาศยานนะก็รอเครื่องบินมาเสียดายเมื่อกี้ผมไม่รีบอัดคือมัน นั่นแหละแม่งกูต้องรีบทำนี่นะเพราะแม่งเข้ามาแล้วแม่งเปิดกันเลย หมดแล้วเหรอ โอ้เชียงมาทำงาน เอ้ยใช่ผมเห็นรู้ มา มันกดซูมไม่ได้ใช่ไหม น่าจะไม่ได้โอเค
2 seconds later.
กูนี่แหละที่จะไล่หา โดนเหรอ กูไม่รู้อ่ะไอ้เหี้ยแต่กูจะไล่หาทำชิบหายเลยใช้ปืนนะครับวันนี้จะมายิงปืนใหญ่ใส่เครื่องบินนะครับ กูนี่แม่งก็จะไล่หาทำเหลือเกิน อ๋อแล้วมันจะยิงกลับมาทำไมเนี่ยมัน friendly เลยเนี่ยแล้วมันยึดกันเนี่ย มันยิงเครื่องบินลำเล็กไม่ได้หรือว่ามันต้องอยู่ใกล้ๆใกล้มากๆถ้ายิงมันยิงได้น่าจะได้แต่เครื่องบินลำใหญ่ จริงๆไม่ควรเอามายิงเครื่องบินแหละกูรู้แต่กูก็จะไล่หาทำไง โดนหรือเปล่า ไม่รู้ เอ้ยมันทำกระติ โดนไปซะ ตายเปล่าไม่รู้ ฮึบ ควันมันบังอ่ะคือตอนยิงกูไม่สามารถแบบ กำหนดอะไรมันได้เว้ยคือไม่ใช่กำหนดอะไรคือแบบตอนยิงคือกูไม่สามารถมองเห็นได้ว่าโดนหรือไม่โดนจะรู้อีกทีก็เครื่องบินมัน ควันขึ้นแล้วก็ตกน้ำตายนั่นแหละ โอเค มาดอกนี่โดน ไม่โดน by the way ครับอย่างน้อยเพื่อนเราก็สกัดแล้วคือกูไม่น่ามาใช้ปืนใหญ่เลยกูควรจะมาใช้ปืนอย่างอื่นอย่างเช่นพวกปืนนี่เนี่ย ใช่ปืนแนวนี้ที่กูควรใช้ไม่ใช่ปืนใหญ่ ใช่ เจอละ เฮ้ยในระดับด่านฟ้านี่ถือว่าโอเคนะ ไม่ย้อยจนเกินไปเลย มันกระจายไง มา ไม่โดนวะ โดนโดน โดน ไอ สวย โดนโดน สวย โอ้ชิ มา มันยิงบอมแล้วมันยิงบอมแล้ว เกมนี้สนุกจริงๆมันแบบมันให้ความรู้สึกโคตรคลาสสิกแบบ สไตล์การเล่นมันคลาสสิกแบบแค่มึงป้องกันแล้วก็สังเกตดีๆแค่นั้นเองเกมแม่งโคตรคลาสสิกเลยสัส ไม่ได้เลย
1 hour later.
โอ้แมน เรือเราถูกไฟไหม้แล้วทำไมไม่มีใครไปดับไฟให้เลยเนี่ย คลิกมา ผมไม่รู้นะว่าสายมันยาวแค่ไหนแต่ สุดแล้วเหรอ ใช่กูเดาว่าน่าจะสุดแล้ว โอเค มันไม่มีใครจะไปช่วยแก้ปัญหาเรื่องไฟไหม้จริงๆเลยเนี่ย เอ๊ะอันนี้น่าสนใจอันนี้น่าสนใจ เดี๋ยวลองเล่น คลาสก่อนเฮ้ยไง ปืนเยอะเนี่ย โอ้ ตรงนั้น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  โดนโดน โดน สวย ใช่ไหมกูสักหน่อย ประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละ สวย โอ้ชิ โดน มองเยอะเลย Only one left. อ้าวมึงมายังไงเนี่ย ลำนี้ ขึ้นเลเวล2แล้ว โอเค มา โดนเนี่ย เออต้องสวยต้องสวย เออ สวย สวยเข้ากับสภาพเครื่องบินเราที่กับสภาพเรือเราที่แม่งใกล้จะตายแล้ว โอเค so what next? ถามตรงเถอะมันไม่มีใครไปแก้เรื่องปัญหาไฟเหรอวะ เฮ้ย เนี่ย pick up ตรงนี้เนี่ย แล้วก็สาดเอาเชี่ย โอเค โอ้ยมันสูงเกินไปอ่ะ เออ สวย แม่งกว่าจะแก้ได้เหี้ยแม่งก็ร้อยกูมาทำเนี่ย โอ้แถวนี้แม่งไหม้หมดเลยว่ะ โอเค ตรงนี้ ไหน Enemy left ไหนว่าศัตรูยังไม่เห็นเลย เออเจอเออสวย โอ้แมน โดนจังๆเลยเฮ้ยเฮ้ยมันตกแถวนี้เหรอวะ ไม่รู้ดิ ไม่โดน กูตายเฮ้ยยังไม่ตายยังไม่ตายแต่กูเกือบละโอเคเอาไงดีคราวนี้ อ่ะตรงนี้ เชี่ยไม่ได้มาทันสุดได้แค่นี้เหรอวะ นี่มานี่ ไม่โดน ใช้ปืนใหญ่ดีไหมเนี่ย อุ้ย เรือเราใกล้พังแล้วโอเค เฮ้ยโดนเฉยไอ้เหี้ยโดนเฉย ฮึบ เหี้ยสั่นไป โอเค มาเรือเราใกล้จะพังแล้วเตรียมรับชะตากรรมได้เลย เพื่อน we didn't survive เพื่อนเราไม่รอดเอ้ยแต่เรือลำอื่นก็ ยังไอ้นี่อยู่แต่ อ้าว โอ้ แปลว่าไง อ๋อโอเคคือจะโหวตแบบเอาเรือลำใหม่ประมาณนี้อ๋อโอเคโอเคยังถือว่ามันยังไม่จบแต่ว่าก็นั่นแหละวะไปยิบนะแม่งอัดนานชิบหายเลยตอนนี้ก็ กวาดมาเท่าไหร่แล้วไว้โทรศัพท์กูเพิ่งชาร์จเสร็จเนี่ย ไม่ใช่ดิกูเพิ่งมาเปิดเครื่องหลังจากชาร์จ โอเคกูอัดมาประมาณ15 นาทีได้แหละมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะโอเคไปถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งจะไม่พลาดคลิปใหม่สำหรับวันนี้เป็นแล้วจ้ะบ๊ายบาย see ya เจอกันคลิปใหม่ของผมบ๊ายบาย